นี่ถึงเวลาพวกพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้เสวงบุญทั้งหลายที่มารวมกันแล้วเพื่อจะได้ฟังธรรมต่อไปให้ฟังธรรมอยู่ในความสงบการฟังธรรมในความสงบนั้นคือทำจิตให้เป็นหนึ่งหูเรารับฟังสัมผัสถูกต้องแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบ การฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะดังนั้นการฟังธรรมะท่านยึงให้ตั้งกายตั้งใจให้มั่นคงเป็นสมาธิในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรมให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะบางท่านสาวกบางองค์ ได้การสรู้ธรรมะในอัตนะที่นั่งนั้นก็มีอยู่มากสถานที่นี้เป็นที่สมควรที่จะทำกรรมฐานที่นี่มากที่อัตมาทีมาพักอยู่นี่คืนสองคืนมาแล้วนั้นรู้ว่าสถานที่นี้เป็นที่สำคัญมากสถานที่ข้างนอกสงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี้ให้ตั้งใจทุกคนถึงแม้ว่ามันจะสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดาเพราะว่าเราทำไมจึงได้มารวมทำความสงบอยู่ที่นี่อย่างนี้เราต้องรู้จักเพราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ ให้มีความสงบจึงมาหาทำความสงบต่อคือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันทำความทุกข์ให้เราอะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในที่นี้เพราะว่าจิตใจไม่สบาย จิตใจไม่สงบจิตใจไม่ระงับบุญวายสงสัยจึงมาณที่นี้มิฉะนั้นวันนี้จึงตั้งใจฟังธรรมะการฟังธรรมะของอัตมานั้นให้ตั้งใจให้ดีอัตมานี่ก็ชอบพูดแรงหน่อยชอบพูดรุนแรงหน่อยเพราะนิสัยเป็นอย่างนี้ แต่จะพูดรุนแรงไปอย่างไรก็ตามเถอะอาตมาก็ยังมีความเมตตาอยู่ตลอดการตลอดเวลาอยู่นั่นเองการพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นขออภยัยด้วยทุกๆคนเพราะว่าประเพณีเมืองไทยกับชาวตะวันตกนี้มันไม่คล้ายกันมันคนละอย่างบางทีมันอาจที่ไม่ค่อยสบายใจก็ได้ พูดรุนแรงหน่อยก็ดีนะมันจึงตื่นเต้นยังงั้นมันหลับเฉยมันไม่รู้อะไรมันนอนใจอยู่นั้นมันนิ่งอยู่มันไม่รู้ขึ้นมาฟังธรรมจิตใจเนี่ยการปฏิบัตินี้ก็มีหลายอย่างแต่มันก็มีอย่างเดียวเช่นว่าการการปลูกต้นไม้ที่ได้รับผลนั้นบางทีก็ได้กินเร็วๆ คือเอาทาจริงมันเลยอันนี้ก็เรียกว่าอมันไม่ทนทานอือีกอย่างหนึ่งการปลูกต้นไม้เอาเมล็ดมันมาเพาะเดี๋ยวปลูกจากเมลร็ดมันเลยอันนี้มีความแน่นหนาถาวรดีมากตามความจริงเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาทุกคนตัวอาตมาเองก็เป็นอย่างนี้เมื่อไม่รู้จักาอะไรมันเป็นอะไรนั้นก็ไปน,นั่งทำกรรมฐานนั้นลำบากมาก จนร้องให้ทั้งหลายเวลาหลายครั้งเหมือนกันบางอย่างมันคิดสูงไปบางอย่างมันคิดต่ำไปไม่ถึงความพอดีของมันเพราะว่าการปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำถึงความพอดีแล้วก็มาเห็นญาติโยมทั้งหลายที่นี่มันยุ่งม,มากคือ ต่างคนต่างฝึกมาต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์หลายเหลือเกินแล้วก็มารวมทำนี่เกิดความสงสัยมากแล้วอาจารย์นั่นต้องทาอย่างนั้นอาจารย์นี่ต้องทําอย่างนี้ครูนั่นต้องทําอย่างนั้นดิวมานั่งที่ไหนทบริวุ่นไม่รู้จักว่าจะเอาไงเไม่รู้จักเนื้อจากตัวอะไรมันเลยวุ่นมันหลายเกินไปมากเกินไปไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันเป็นหนึ่งได้สงสัยตลอดเวลา ฉะนั้นพวกเราอยากคิดที่มันมากคิดที่มันรู้จักในนี้ไม่รู้ต้องทําให้จิตเราสงบซะก่อนที่มันรู้ไม่ต้องคิดไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เองมันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั่นไม่ใช่ปัญญานะไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อยไม่รู้เรื่องคิดอะไรยิ่งวุ่นวายฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายามอย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เลยนี่ให้ดูอย่างงั้นคิดมากๆไปก็ยิ่งน้าตาม,มันไหลออกด้วยละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญามิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องให้หยุดคิดนี่อย่างแจ๊กที่มาฝึกห,หยุดคิดอืมนั่งให้สงบ ให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิดเกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไปถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิดแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิดเมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้นมีพร้อมทางความคิดมีพร้อมทางปัญญาเป็นคู่กันเลยถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้นมันถึงยุ่ง อัตมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกันนักคิดมากเหมือนกันเถียงในใจเถียงครูบาอาจารย์ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจเถียงถึงพระพุทธเจ้าอืมทุกอย่างก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนั้นคิดไปคิดมาก็อืมบางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดบกกลับมาตัวเราก็เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไรเมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้อยู่คนเดียวคิดก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีกไม่รู้จะไปที่ไหนจําเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อน ทดลองดูก่อนอย่างนี้ต้องคมจิตตรงอย่างนั้นวันนี้จึงมีโอกาสจะมาให้โอวาดโยมง่ายๆแต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะะเช่นว่านั่งสงบจิตนี้เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมายบัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างนียวอันนั้น ปล่อยจิตของเรามาให้มันฟุ่งไปข้างขวาข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างจะทําอะไรจะทําอันนี้จะทําจิตคืออนาปานสตินี่กาหนดศีษะลงไป,ไป,ไ,ปไปหาปลายเท้ากําหนดจะปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีษะกําหนดศรีรษะลงไปดูด้วยสัญญาของเราอันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน เล้กก็นั่งกำหนดว่าบัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูรวมหายใจเข้าออกอย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมันให้มีความปล่อยวางอยูในในด้วยรวมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้การกระทํานี้ให้เข้าใจว่าการกระทำ้รรทำดยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออกสบายไม่ให้กดดันปล่อยตามธรรมชาติสบายให้มันสบายให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ยไอความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไรแล้วมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้ง มันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมันทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามากระทบกันทั่งรู้สึกอะไรได้เป็นต้นรู้สึกในจิตของเราแดบปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วกช่าังมันในเวลานั้นไม่ใหญ่ทุรนทีของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกาหนดลมเราด้วยเท่านั้น ให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแยาให้มันสบายอย่าให้มันทุกข์พอมันสั้นทุกข์พอมันยาวอย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกวดดันคืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แยาให้ปล่อยตามสภาวะของมันอย่างนั้นให้ถึงความสงบต่อไปก็มันอยาจิตมันก็จะวางะ ลมหายใจเราก็จะเบาเบาไปผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลมในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบาการเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้นนั่นดีกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้ว นี่พูดเถึงการการทําในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเรียวนะนี่พูดอย่างนี้ถ้าหาว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะก็ตั้งสติขึ้นสืดลมเข้ามาแนมากจนให้มันไม่มีที่เก็บแล้วก็ปล่อยออกห้มันให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้อืแล้วก็หายใจเข้ามาอีกเสือให้มันเต็มแล้วก็ปล่อยออไปสามครั้งตั้งจิต ใหม่มีความสงบขึ้นถ้ามีอารมณ์วุ่นวาย <Yeah. S 1> ก็ให้ทําอย่างนี้ทุกครั้งใจเดินจงกรมก็าตามจะนั่งสมาธิก็าตามถ้าเรินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกาหนดในตรงในที่สงบตั้งใหม่ให้รู้จิตของจะของแล้วก็เดินต่อไปนั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างเดียว่าอิริยาบทนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น บางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องต้องให้มีจิตมีผู้รู้แล้วก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างไอ้ความเป็นจริงน่ะผู้รู้นั่นน่ยสมมติว่ามันเป็นจิตจ้ะไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่นติดตามอยู่เสมออาการนี่เรียกว่ามีสติสต,ติตามดูจิตจิตเป็นผู้รู้ ไอ้ผู้รู้ที่มีอาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้นอย่าเผลอไปอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้วแต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่ส,สงบแล้วจิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบเหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ใส่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียวอืมไก่ที่อยู่ในกรงนั้นก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้นอาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรงไอความรู้สึกของจิตนั้น ที่เรามีตติสงบอยู่นั้น blues, มีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้หวุ่นเราวุ่นวายทั้งแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไรบางคนกัเมื่อไม่มีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ผิดไปไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่รำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไร ตัวที่มันสําคัญก็คือตัวมันออกจากกลงไปเช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างเนี้ยดืมไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้านไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวนู่นสารพัดอย่างนน่บางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ้าวอะไรตายไม่หนไม่รู้เรื่องนี่ตัวสําคัญระวังให้ดีเท่านี้ตัวนี้ตัวสําคัญมันออกจากกลงไปแล้วนี่มันออกจากความสงบแล้ว ต้องระวังต้องให้มีสติเมารู้เมื่อไรพยายามดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนแต่คือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี้เท่านั้นเองให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่แต่สมมติว่าที่ดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตท่านี้ก็สังเกตว่ามันไปโน้มมันไปความเป็นจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงเนี้ย เราก็มีมีสติฟึบข้ามาแล้วมันก็มาทันทีริมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เองให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิตจิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลมติดต่อกันไม่ได้ขาดรู้แต่อดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้รวมอะไรมันไปที่ไหนนั่นเรียกว่าขาดถ้าหากว่ารู้เมื่อ,อไรมีลมแล้วก็มีจิต มีลมมีความรู้สึกสม่ำเสมอน,นี้ก็ดีว่ะอันนั้นอยู่กับเราแล้วอันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะสติคือมันเลืกได้สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เดียวนี้รู้ตัวกับอะไรกับลมอย่างนี้อย่างนี้อยู่ทําช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่อย่างเนี้ย เรียกก็มันจะเป็นคล้ายๆกับไอทีคนมันยกไม้ยกวัตถุที่มันหนัหนกๆอยู่สองคนเนี่ยหนักจนจะทนไม่ไหวอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนมีเมตตาอย่างปัญญามองเห็นอย่างปัญญากับพี่งเข้ามาช่วยเนี่ยอย่างนี้แต่มีสติมีสัมปชัญญะรู้อยู่แล้วกับปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้ช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญามันช่วยกันอย่างนี้ เมื่อมีปัญญาเข้ามาช่วยมันจะรู้จักอารมณ์เช่นมันนั่งอาการจิตมันมีสติมีสัมปัญญัแล้วก็มีปัญญาอารมณ์ผ่านเข้ามาเกิดความรู้สึกขึ้นบัดนี้เราคิดถึงเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่โกหกหยุดเลิกไอ้พรุ่งนี้เราจะไปที่นู้นเลิกไม่เอาอันนี้เราคิดถึงคนอั้นไม่ใช่เลิกเลิกไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ปล่อยมันั้งนั้นไม่เอาอย่ามายุ่งเลยไม่แน่นอนของไม่แน่นอนทําสมาธิอย่างนี้มันจะเป็นอย่าง้งไม่แน่ไม่แน่ทําสมาธิอย่างนี้มันจะรู้อยาง้งไม่แน่ไม่แน่อาจารย์ฉันสอนมาไม่ต้องทําอย่างนี้ไม่ใช่เลิกในเวลานี้อาจารย์นั่นไอ้พวกเซนบอกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ย่าพูดพูดเลิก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 หมดหมดทุกอาจารย์อย่ามากวนในเวลานั้นถ้ามันเลิกหมดแล้วมันจะเหลือแต่สติสมัมปชญญะกับปัญญาดวน ถ้ากวามันอ่อนเมื่อไรเป็นต้นมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมาะอาจารย์นั่นสอนอย่างเลิกเลิกไม่เอาอาจารย์นั่นสอนให้เขาอย่างนั้นเลิกเลิกเลิกให้เหลือแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาเท่านั้นพัญญาไม่มีสติที่สุดตรงนี้นะต่อไปทาทาอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดเวลานั่นแหละเนี่ยมันจะได้เห็นตัวสติเห็นตัวสติเห็นสัมปชัญญะ แล้วก็เห็นปัญญาแล้วก็เห็นตัวสมาธิเห็นไปหมดทุกอย่างเมื่อเราเพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้ตัมปัญญาเราก็จะเห็นได้สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญาเห็นครบในที่นั่นเลยอืมไอ้แต่ที่มันจอนมาข้างนอกเกี่ยว่าอารมณ์นั่นเหียเรากันไว้มันจะเราจะชอบใจก็ตามเถอะว่าเลิกไม่แน่ไม่ชอบใจอืมไม่แน่มันเป็นน,นิวรณ์ทั้งนั้นทั่งนั้นสิ่งทั้งหลายไอ้กวดอให้มันเตียนหมด ให้เรือเดอสติคือความระดึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิความตั้งใจมัน่นปัญญารอบรู้อยู่นั่นนี่ให้เข้าใจอย่างนี้อันนี้พูดถึงการกระทําแล้วจบแค่นี้ก่อนนะอันนี้เครื่องอุปกรณ์ทางหลายเนี่ยที่จะต้องทําอย่างนี้นั่นนะเราจะต้องมีเป็นผู้จิตใจ เผื่อแผ่อบอ้อมอารีที่เรียกว่าเมตตาธรรมะให้เป็นผู้มีเมตตาเป็นคนนุณธรรมเช่นว่าเรากำจัดตัวโรภพระหรือตัวเห็นแก่ตัวออกทางพระธนการให้ทานการให้นี่ก็คือการคนเราจะเห็นแก่ตัวแล้วไม่สบายนะเห็นแก่ตัวแล้วไม่ค่อยสบาย แต่คนชอบจะเห็นแก่ตัวหลายแต่ไม่รู้สึกจะของจะรู้ไดไรในเวลาไหนดูได้ไรในเวลาเราหิวอาหารมาก็ได้แอปเปิลผลหนึ่งขนาดเนี่ยลูกหนึ่งขนาดนี้เราจะแบ่งคนจะแบ่งให้เพื่อนนะคิดเดียวคิดอีกนะอยากจะให้เพื่อนก็อยากจะให้แต่ว่าอยากจะเอาลูกเล็กๆให้ เจาดูงใหญ่ให้ก็แหมนเสียดายือเกินต้องคิดยากลําบากนะเอาไปเอาไปก็เรียกว่าไม่ให้ลูกเล็กให้เพื่อนๆลูกน้อยๆนั่นนะเอารูปใหญ่อย่างนี้ความเห็นแก่ตัวชนิดนี้อันหนึ่งแต่คนไม่ค่อยจะเห็นเคยมีไหมเคยมีไหมนี่การทรมานจิตนะมันอยากให้เขาลูกเล็กๆอุตสา บังคับเอาลูกใหญ่ให้เพื่อนให้ปแล้วมันก็หายเมื่อให้แล้วก็ให้เลิกสบายนะนี่ต้องการทรมานจิตอย่างนี้นี่ต้องบังคับจิตให้มันรู้จักให้มันละไม่ให้มันเห็นแก่ตัวที่เราเอาให้คนอื่นแสดงว่าก็สบายเรกที่เรายังไม่ให้นี่จะให้ลูกไหนน้ออะไรมันลําบากมากเหลือเกินนะตัดตัดสินมาให้ลูกใหญ่ให้เขาก็เสียใจไปนิดหน่อยนะ เนี่ยก็ตกลงให้เขาแล้วมันก็เลิกนี่เรียกว่าทรมานกิตในทางที่ถูกนี่ได้มาจากไหนนี่ได้มาจากอัตมาเองมันเป็นอย่างนั้นถ้าเราทำยังไงเรียกว่าเราชนะตัวเองนะถ้าเราทาไม่ได้อย่างนั้นเรียกว่าเราแพ้ตัวเองเห็นแก่ตัวเรื่อยไปอันนี้ก็เป็นเหตุเหมือนกันอันหนึ่งน,นี่อันหนึ่งเป็นสาเหตุเรียกว่าถ้าเราปล่อยเนี่ยเรามีความเห็นแก่ตัว อันนี้ก็เป็นเจดีย์อันหนึ่งเหมือนกัารทางพระธรรมการให้ทานการให้ความสุขคนอื่นอันนี้เป็นเหตุที่ช่วยช่วยให้ํำระความสุขกปุกในใจของเราได้แก่ต้องเป็นคนจิตใจอย่างนี้เนี่ยให้พิจารณาอย่างนั้นอันนี้ประการหนึ่งควรให้มีในใ,นใจของเรานะ ไม่ใช่บางคนจะเห็นว่าอย่างนั้นกว่าเบียดเบียนตัวเองที่ไม่ใช่เบียดเบียนตัวเบียดเบียนกิเลสต่างหากนะทําให้ตัวมันดีขึ้นมาให้กิเลสมันหายไปบางคนจะเขายังอย่างนั้นกว่าเบียดเบียนตัวที่เบียดเบียนเจ้าของเนี่ยอย่างนั้นไม่ใช่นั่นเบียดเบียนกิเลสกิเลสนี่เหมือนแมวถ้าให้กินตามใจมันก็ยิงมาเรื่อยเรื่อย อีกวันหนึ่งมันกวนนักไปต้องให้อาหารมันเถอะมันจะมากี่วันมาร้องแงวแงวสองวันไม่เห็นคนนี้กิดเลสไม่ชอบเราแล้วเราก็จะได้สบายต่อไปงั้นทําให้กิดเลสกลัวเราอย่าให้ทำให้เรากลัวกิดเลสให้กิดเลสกลัวเรานี่พูดให้เห็นในธรรมในปัจจุบันในใจของเราเดีนน๋ยวนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราอยู่ที่ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น ในใจเขาเราเป็นอย่างนี้พูดตรงที่ก็รู้ได้ทุกคนเห็นทุกคนไม่ใช่อยู่ตำราลึกๆไม่ต้องไปเรียนให้มันมากพิจารณาเดียวนี้ก็เห็นที่อาตมาพูดเปนเห็นทุกคนเพราะมันมีในใจทุกคนมันมีจิตเด็ทุกคนได้ไหมถ้ารู้มันได้อย่างนี้ก็รู้จักมันก็มีจิตเด็ดทุกคนอย่างนี้นี่เราต้องการไม่ไดียังจิเดสดไว้ให้รู้จักกิเลสดอย่าให้มันมากวนเราอย่างนี้อันนี้เป็นอันหนึ่ง ที่เราจะควรรู้ให้มีในใจไว้นี่การเห็นแก่ตัวรวยวัตถุเราเห็นได้อย่างนี้ทีนี้การเห็นแก่ตัวรวยความเห็นอย่างเราทุกคนทุกคนใครจะ,ะเรียนมาจากทิเบตก็ได้มาจากเซนก็ได้เทรรวาสก็ได้คิดก็ได้แล้วก,ก็เข้ามารวมกันอันนี้ก็ให้ทานความเห็นเหมือนกันอกของฉันถูก ของคุณผิดของฉันดีของคุณไม่ดีอย่าให้ทานใครดีก็ดีไปใครถูกก็ถูกไปให้ทานเลยยังปดปัญหาแล้วนี่การให้ทานด้วยทิฏฐิมรณนะความเห็นไม่มีเรื่องให้ได้ไม่เห็นแก่ตัว,วนะนี่การให้ทานความเห็นความมานะความยึดมั่นถือมั่นนี่ก็เป็นการให้ทานไม่เห็นแก่ตัวอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องแบ่งเบากีดอ่อออกไเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องกันความกัดทะรุของเราประการหนึ่งทีนี้ก็เรียกว่าอาการให้ทาน,นต่อไปนั่นก็เรียกพูดถึงเครื่องอุปการณ์ของผู้ปฏิบัตินั้นต้องมีคุณสมบัติประการที่สองเนี่ยคือให้มีศีลศีระเรียกว่าศีระจะเป็น ศินอะไรก็ได้คำที่ว่ารักษาสินเนี่ยมันสินห้าก็มีสินแปดก็มีสินสั่งร้อยยีบก,ก็มีแล้วแต่แล้วแต่สมควรกับเราจะต้องให้เป็นคนที่มีสินสินเนี่ยเป็นพ่อแม่ของธรรมทัทง